สวัสดีครับวันนี้พามาชม การปรับแต่งก้าน Y100 นะครับสำหรับท่านใดที่นำไปดัดแปลงใส่เป็นข้อสี่จังหวะครับ ก็ใส่ Y100 รุ่นเก่าๆ เขาจะไม่มีร่องน้ำมันมาครับตอนนี้เราก็จะต้องผ่าทางน้ำมันเข้าครับ ที่ร้านก็จะใช้เป็นการเจาะแบบนี้เลยครับ แต่เทคนิคของเราก็คือเราจะเจาะแค่ฝั่งเดียวครับ เราจะเจาะแค่ฝั่งเดียวเราจะไม่ได้เจาะสองฝั่งเหมือนก้านสองจังหวะในรุ่นอื่นๆนะครับ นี่ครับเจาะเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็สูตรนี้ก็สามารถปรับใช้กับพวกก้านสูบสี่จังหวะรุ่นอื่นๆได้เลยครับ สำหรับข้อเหวี่ยงใครที่เป็นยืดถาวรและไม่ได้เจาะทางน้ำมันเดิมครับสามารถที่จะเจาะแบบนี้ก็จะทนครับทนกว่าเจาะสองฝั่งครับ จากที่ผมเคยทดลองใช้ดูแล้วครับเวลาเราติดตั้งเราก็หันด้านที่เราเจาะขึ้นด้านบนครับ ขึ้นด้านบนเนี่ย มันก็จะรองรับน้ำมันเครื่อง อยู่ตลอดเวลาครับเราจะไม่รั่วออกด้านล่างเหมือนตัวที่มีรูข้างล่างครับ มันก็จะออกมาด้านข้างตาม การทำงานของมันครับ ก็ สามารถไป ประยุกต์ใช้กับก้านรุ่นอื่นๆได้ครับ ก็เนี่ยครับขณะที่อยู่ใน ใช้งานจริงก็จะประมาณนี้ครับเราจะหันขึ้นด้านบนครับอย่าไปใส่ผิดทางนะครับ แบบนี้ทนแน่นอนครับผม